สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผม วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันก่อนจะปีใหม่กันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาเหมือนเช่นเคยได้เลยนะครับ0817941656วันนี้ก็ได้มาหลากหลายนะครับใหม่เก่า เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆก่อนปีใหม่เราก็มาชมกันอีกสัก ชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับพี่ๆ เหรียญสวยเดิมๆผิวบ้านๆเลยนะครับนี่วันนี้มีมาแบ่งปัน2เหรียญนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะครับพี่ๆนี่เหรียญไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเป็นที่ระลึกฉลองอายุครบ63 ปีนะครับ2521นะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยครับด้านหลังจะเป็นยันคล้ายๆดอกบัวนะครับท่านใดสนใจนะครับผมมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมนี่วันนี้มีมาแบ่งปันให้ชม2เหรียญนะครับเดี๋ยวไปดูอีกเหรียญนึงเลยนะครับอีกเหรียญก็สวยสวยทั้งคู่นะครับพี่ๆนี่ สวยทั้งคู่นะครับ ไม่ผ่านการใช้ทั้งคู่เลยนะครับนี่ดูผิวนี่ ผิวชมพูแบบลมน้ำตาลแบบสวยๆเลยนะครับนี่เหรียญหลักร้อยนะครับพี่ๆเอาราคาเบาๆนะครับผมนี่ท่านใดสะสมนะครับไปเก็บไปใช้ได้เลยนะครับหลวงพ่อจวนท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีและก็มีประสบการณ์หลายรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นเลยครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางครับผมแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้งดงามมากๆเหมือนตัวท่านมีชีวิตจริงเลยนะครับพี่ๆดูเอียงข้างนะครับนี่ได้แกะบล็อกแกะพิมพ์รุ่นนี้นะครับมีมิติมากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามเพิ่มไลน์มาหรือโทรมาเหมือนเช่นเคยได้เลยนะครับพี่ๆไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญพระอาจารย์บุญนะครับพี่ๆเหรียญน่าจะทางอีสานหรือไงครับนี่ พระอาจารย์บุญตัวจริงนะครับพี่ๆเส้นสเกลแบบว่าเส้นสายโอ้โหเต็มเลยนะครับผิวไฟแดงๆเต็มเลยนะครับผมเหรียญพศลึกนะครับพี่ๆปี 2515 นะครับท่านใดรู้จักนะครับชอบนะครับเหรียญแท้ดูง่ายๆนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญตัวตัดดูง่ายๆเลยนะครับพี่ๆนี่ หูปิ้นตามสูตรเลยนะครับท่านใดหลักร้อยนะครับพี่ๆเนี่ยเหรียญพระอาจารย์บุญน่าจะเป็นรุ่นแรกๆด้วยนะครับท่านใดมีมุมมีทางเหรียญสวยๆนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม องค์ต่อไปนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นเหรียญเสมากระไหลทองลงยานะครับหลวงพ่อบุญวัดบ้านนานะครับพี่ๆนี่ปี35นะครับเหรียญกระไหลทองไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับจังหวัดระยองแบบผิวทองแบบอลามสะท้อนแสงเลยนะครับนี่พี่ๆลงยาด้วยครับบ้านๆฝุ่นๆไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางเหรียญหลวงพ่อบุญวัดบ้านนานะครับเหรียญนี้ก็ เอาไม่แพงนะครับพี่ๆหลักร้อยนะครับผมวันนี้พระสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับห้ามพลาดรับชมเด็ดขาดเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับหรือชอบก็สอบถามติดต่อกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม และนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กองธนูนะครับเป็นเหรียญทูลเกล้าอันนี้สายสิญจน์เดิมเชือกเดิมตะกรุดเดิมนะครับเหรียญลมดำโอ้โหแบบเหรียญน่าจะปี19นะครับนี่รุ่นทูลเกล้าด้วยนะครับเหรียญผิวประหลอดม่วงวาวเดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อพิงค์ท่านเป็นเกจิที่โด่งดังมากๆของจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านจะเป็นเกจิที่คู่มากับพวกหลวงพ่อบุญมีนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางครับแบบนี้องค์นี้มีสายสิญจน์เดิมๆเลยนะครับปกติจะเจอแต่เหรียญนะครับเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เหรียญต่อไปเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพี่ๆผิวหิ่งหิ่งฝุ่นๆไม่ได้เช็ดเลยนะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับผมปี 2521 นะครับเสด็จถวายผ้าพระกฐินนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับเหรียญแชมป์เลยนะครับหิ่งหิ่งบ้านๆเลยนะครับมีมุมมีทางนะครับเหรียญเจ้าคุณนอปี 21 นะครับสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้ครับเหรียญเดิมๆเหรียญน่ารักมากๆเลยนะครับห่วงเดิมอะไรเดิมนะครับบ้านๆครับผม ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทางนครราชสีมานะครับนี่เหรียญทางโคราชนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ปุ๊นะครับนี่ สภาพผ่านการสัมผัสมามั่งนะครับโดนปากโดนอะไรแต่ลมดำก็ยังอยู่นะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับนี่ท่านใดสนใจรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับเหรียญหลวงปู่ปุ๊นะครับสภาพก็คมชัดเห็นชัดหมดนะครับพี่ๆนี่น่าจะเป็นเหรียญเล่นของโคราชอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อโสธรปี 09 นะครับพี่ๆนี่ไม่ค่อยพบเจอนะครับอันนี้ก็ลานในตรงนี้นะครับพี่ๆเป็นธรรมชาติของพระเนื้อผงนะครับนี่เนื้อหาจัดจ้านมากๆเลยนะครับพี่ๆดูง่ายๆเลยนะครับสมเด็จหลวงพ่อโสธรปี 09 โดยรวมแล้วพระสวยนะครับพี่ๆดูหูตาจมูกปากเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับพระเดิมๆเลยครับนี่ มีกระเทาะตรงนี้แบบว่าเป็นเดิมนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับดูง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแหนบนะครับพี่ๆเป็นแหนบสกรีนนะครับปี 2495 สมเด็จพุทธจารย์โตวัดชัยโยนะครับพี่ๆนี่ปี 95 สร้างพร้อมรุ่นสร้างเขื่อนนะครับนี่เป็นรุ่นที่นิยมนะครับในหายากมากๆเลยนะครับเป็นแถบสกรีนนะครับท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ไม่ผ่านการใช้และหายากหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาได้เลยนะครับนี่พระดีประสบการณ์ดีนะครับปลุกเสกเกจิคณาจารย์มากมายเลยนะครับยุคปี 95 นะครับหลวงพ่อหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวด้วยครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระพิมพ์ส่งน้ำน่าจะออกวัดศรีขันธ์นะครับพี่ๆนี่ดูง่ายๆเลยนะครับเจ้าคุณนออธิษฐานจิตน่าจะปีประมาณ13นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระเดิมๆหูตากระพริบนะครับหิ่งๆฝุ่นๆเลยนะครับโซนสีนี้จะพบเจอน้อยนะครับนี่พี่ๆสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับพระเดิมๆดูง่ายเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับบ้านๆอยู่ในฝุ่นๆไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยเพราะผมเอาพระบ้านชัวร์ๆนะครับพี่ๆอันนี้นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เล็กๆอย่างเงี้ยไม่ทราบที่นะครับพี่ๆออกจะผสมผงออกน้ำมันผสมนะครับนี่ท่านใดรู้จักมีความรู้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพระแท้ดูง่ายเลยนะครับนี่เก่ามากๆเลยนะครับพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าพระคะแนนนิดหน่อยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม องค์นี้ต่อไปก็จะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆไม่ทราบที่เหมือนกันครับนี่น่าจะเป็นทางเหนือนะครับนี่ น่าจะเป็นวัดพระสิงห์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเผื่อท่านใดมีความรู้นะครับนี่พระรอดเนื้อจัดจ้านไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเก่าๆผิวหิ้งฝุ่นๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับนี่พี่ๆนี่ ดูง่ายๆเลยนะความคิดผมนะแต่ว่าก็จะไม่ถึงพระรอดยุคมหาวันหรอกนะผมว่านะครับผมพระรอดพวกนี้ก็น่าจะปี1กว่าหรือ9กว่านะครับนี่เผื่อท่านใดรู้จักนะครับไปตรงสายตรงทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม ต่อไปเลยนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับพ่อโตเขาบ่อทองเป็นปี10นะครับนี่หลวงพ่อบุญวัดบ้านนาปลุกเสกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่โอ้โหหลายเกจินะครับปลุกเสกเขาว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นเหรียญน่าจะฝาบาทกระไหลทองนะครับนี่หายากมากๆเลยนะครับหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองรุ่นนี้เป็นรุ่นประสบการณ์แล้วก็พิธีใหญ่เกจิคณาจารย์ปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางพระบ้านๆก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่ฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระแท้ดูง่ายวันนี้มาแบ่งปันถึงหน้าจอเลยนะครับหายากนะครับพี่ๆนี่2510นะครับ แล้วก็ได้อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นพระทางระยองนะครับนี่วัดบุญนาคนะครับอำเภอแกนจังหวัดระยองนะครับนี่เป็นหลวงพ่อหลุ่นหรือหลวงพ่ออะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเป็นเหรียญใหญ่นะครับเป็นเหรียญชุบนิกเกิลดูง่ายๆเลยนะครับนี่เผื่อท่านใดรู้จักมีความรู้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเหรียญก็เดิมๆนะครับพี่ๆมีคราบสนิมเขียวนิดๆหน่อยๆตามการเก็บการเวลานะครับเหรียญเก่าครับผมเหรียญแท้ดูง่ายๆครับผม อันนี้ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแทนนะครับพี่ๆพระราชบุรีนะครับเหรียญผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับพี่นี่ดูง่ายๆเลยนะครับนี่พระเหรียญหลวงพ่อแทนที่ระลึกในงานฌาปนกิจปี11นะครับพี่ๆนี่แต่เขาก็เล่นกันนะครับนี่โพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผิวไฟเดิมๆเลยครับเนี่ยเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้บ้านๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยนะครับผม นี่เดิมๆเลยครับผม อันนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อชื่นวัดป่ามุนีนะครับเนี่ยที่ผมเคยได้มาวันนี้มีโอกาสได้มาอีก2องค์นะครับพี่ๆองค์นี้ใหญ่มากๆเลยหนามากๆเลยนะครับ จัดสร้าง248กว่านะครับพี่ๆเนี่ยสมัยก่อนใช้ฝนยาใช้โอ้โหประสบการณ์เยอะนะครับในหลวงพ่อชื่นนะครับท่านเป็นพระเกจิเก่าของเมืองอ่างทองนะครับนี่ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางเป็นพระผงเม็ดแตงเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดยานะครับนี่นั่งบัวนะครับนี่เป็นพระพุทธนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับนี่พระดีประสบการณ์ดีราคาจับต้องได้นะครับผมมี2องค์นะครับพี่ๆนี่ อีกองค์นี้พิมพ์นี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับนี่หายากนะครับนี่วัดสวนน่ารักมากๆเลยนะครับหลวงพ่อชื่นวัดป่ามุนีนะครับมีประสบการณ์มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับราคาหลักร้อยจับต้องได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับไปเก็บหรือไปใช้สบายใจพระแท้ดูง่ายๆนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อไปเลยนะครับผมองค์ต่อไปได้มา2องค์นะครับนี่พี่ๆเป็นสมเด็จหลวงพ่อจวนนะครับนี่เป็นสมเด็จนั่งบัวนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับกล้องไม่ซูม สมเด็จนั่งบัวหลวงพ่อจวนนะครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับพี่ๆผมว่าน่าจะสร้างปี18นะ นี่ข้างหลังจะเขียนเลยนะครับเป็นยันแล้วก็วัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีได้มา2องค์อีกองค์เนี่ยครับพี่ๆจะอยู่ในกล่องนะครับแต่กล่องเนี้ยไม่ได้มันเป็นกล่องเก่ามากๆเลยนะครับนี่หายากนะครับพี่ๆนี่เพราะว่ายางคาบกระป๋องการเก็บบ้านๆเนี่ยเขาติดหนึบไปหมดเลยครับเนี่ยถ้างัดก็อาจจะออกนะครับมีแบ่งปัน2องค์นะครับสวยแชมป์ทั้งคู่นะครับสมเด็จนั่งบัวหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับพบเจอน้อยนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อบุญยังนะครับบุญยงนะครับพี่ๆเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินจะหายากมากๆเลยนะครับหลังจะเป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับปี18นะครับผมพระทางกรุงเทพนะครับวัดอรุณนะครับท่านใดสนใจนะครับพระดีพิธีใหญ่สวยแชมป์เลยนะครับปกติจะเจอกระไหลทองอย่างเดียวนะครับอันนี้ลงยาน้ำเงินลงยาแดงนะครับพบเจอน้อยมากๆเลยนะครับหลวงพ่อบุญยงนะครับ หลวงพ่อครูธรรมบุญยงนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางหรือรู้จักนะครับพระดีปีหรือก็สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับอันนี้เป็นนางพญานะครับพี่ๆเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับพี่ๆด้านหลังเขาจะมียันอุเนี่ยครับเนื้อหาเก่ามากๆเลยบ้านๆเลยนะครับพี่ๆเนื้อนางพญาเนื้อดินผสมผงใบลานนะครับท่านใดสนใจนะครับรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อแบ่งปันกันได้นะครับผมนี่เดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับผม สององค์สุดท้ายก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนอคธรรมโมนะครับพี่ๆวันนี้ได้มา2เหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญไตรมาสเหรียญใหญ่3กษัตริย์นะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับซองเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเหรียญหลังเสือนะครับผมไม่ผ่านการใช้เลยครับเหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่นะครับไตรมาส เนื้อ 3K นะครับปกติจะเจอแต่เนื้อทองแดงนะครับผมและอีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญรุ่น2บารมีค้ำคูณนะครับหลวงปู่แบนกับหลวงพ่อเพี้ยนปี54นะครับเนื้อเงินนะครับพี่ๆสวยพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับผมเหรียญสวยแชมป์เลยนะครับนี่หลวงพ่อแบนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะครับนี่รุ่น2อาจารย์ค้ำคูณนะครับมีปี54ด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเงินราคาเบาๆนะครับพี่ๆสอบถามกันเข้ามาเหรียญไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปรบกวนพี่ๆกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับพี่ๆก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเพิ่มไลน์มาหรือโทรมาเหมือนเช่นเคยได้เลยนะครับผม ยังไงผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมสวัสดีครับ